ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส จัดกิจกรรมดีๆ ส่งท้ายปีในแคมเปญบอกรักพ่อกับโฟกัสลุ้นพาพ่อเที่ยวฮ่องกง พาผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกจำนวน 50 คู่ มาร่วมสนุกรับของรางวัล เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้า พร้อมร่วมรับชม ภาพยนตร์มหากาพย์เทพนิยายมาสเตอร์อวกาศเรื่อง Star Wars Episode 7 The Force Awakens พร้อมมอบรางวัลท่องเที่ยวฮ่องกง 5 วัน 3 คืน และรางวัลล่องเรือ Wonderful Pearl ให้กับผู้โชคดีที่มาร่วมงาน
ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางแฟนเพจของทางโฟกัสฟิล์มนะครับที่ได้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเรานะฮะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่เราจัดขึ้นนะฮะโดยให้แฟนเพจของเราเนี่ยส่งภาพร่วมกับคุณพ่อหรือคนในครอบครัวนะครับเข้ามาร่วมสนุกกับเราโดยเราจะคัดเลือกภาพน่ารักน่ารักนะครับ นะฮะเข้ามาเป็นรอบสุดท้ายวันนี้นะฮะที่จะมา มี meeting แบบ exclusive กับทางหนูนา แล้วก็จะคัดเลือกผู้โชคดีนะครับ หนึ่งคู่นะฮะที่ได้ไปเที่ยวฮ่องกงพร้อมกับคุณพ่อนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยครับที่ส่งภาพกันเข้ามาร่วมสนุกเยอะเลยนะครับ
โดยในปี 2559 นี้ โฟกัส เตรียมพร้อมในการเพิ่มกำลังการผลิตกระจกกันรอยมากขึ้น เพื่อรองรับตลาดที่จะเติบโตในอนาคต อีกทั้งเพิ่มลายการผลิตกระจกกันรอย ให้มีความหลากหลาย พัฒนากระจกให้มีฟังก์ชันการใช้งานพิเศษ ตอบสนองผู้บริโภคเฉพาะกลุ่ม รวมถึงพัฒนากระบวนการผลิตฟิล์มและกระจกกันรอย ให้รวดเร็ว และรองรับกับรุ่นของสมาร์ทโฟนให้ได้มากที่สุด